แก๊งล่าสัตว์ป่ายิงสวนเจ้าหน้าที่ผู้ต้องหาซัดทอดผมมากับรองเจ้าคณะจังหวัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวได้รับแจ้งพบจุดความร้อน 14 จุดในป่าแหลป่าเตยอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิชุดลาดตระเวนเดินป่าระยะไกลจึงเข้าตรวจสอบพื้นที่เดินเท้าร่วมกัน 2 วัน วันที่ 25 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ก็พบกลุ่มคนต้องสงสัยกำลังปีนหน้าผาลงมาจากหลังแปบริเวณช่องทางขึ้นลงเขาป่าลีภูแคน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุม กลุ่มคนดังกล่าวกับยิงใส่เจ้าหน้าที่จำนวน 3 นัดก่อนหลบหนีไป เจ้าหน้าที่วิ่งตามจับได้ตัวผู้ต้องหามา 2 ราย น่าตกใจที่ทั้ง 2 รายคือพระชื่อว่าพระมหามนตรีและสามเณรอติคุณ สอบปากคำพระและเณรได้ข้อมูลว่าทั้งหมดเดินทางเข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวพร้อมกับรองเจ้าคณะจังหวัดแต่ไม่ให้ข้อมูลว่าเข้ามาทำอะไร ส่วนผู้ที่หลบหนีไปได้มี 7 คนคือ 1. พระศรีสัตยามุนี 2. พระโนต 3. สามเณรภูมิ 4. นายชยาวัฒน์ 5. นายชวน 6. นายบุญโฮมและ 7. นายสุภชัยคนนี้คือคนที่พกปืนสั้นยิงใส่เจ้าหน้าที่ ส่วนการตรวจสอบรอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปืนยาวขนาด.22 1 กระบอกปืนแก๊ปกระสุนดินดำ 1 กระบอกกระเป๋าสัมภาระอีก 7 ใบและกระดูกซึ่งต้องตรวจสอบว่าเป็นกระดูกของสัตว์ชนิดใด เจ้าหน้าที่ปิดป่าล่าผู้หลบหนีที่เหลือ ด้านเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิลั่นการกระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นสงฆ์หรือฆราวาสเมื่อทำผิดก็ต้องรับผิดชอบในผลที่เกิดขึ้น พระเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ทำผิดกฎหมายจริงหรือถ้าไม่จริงจะร้อนตัวยิงใส่เจ้าหน้าที่แล้วหลบหนีทำไม
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืนยิงเปรี้ยวฆ่าหันศพ
เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่ไม่ทำรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ